วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวโกเปนฮาเกนนะคะ วันนี้จะพาหมู่เพื่อนๆไปเที่ยวโกเปนฮาเกนได้จ้ะพี่น้องค่ะ ฝนฟ้ากะอากาศกะบดีดอกพับเลยมีนอามอ่ะเอาใส่เอาไป กะ ช่วงพัก นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ชีวิต ชีวิตของสาวแหล่มื้อนี้จิพาไปเที่ยว ไอเมืองหลวงได้จ้ะพี่น้องค่ะ บ้านสาวพิจิตรไก่อยู่จากนี้ก็ชั่วโมงหนึ่งจิพากันขึ้นไปขึ้นรถเมล์จ้ะขึ้นรถเมล์ก็ขึ้นรถไฟ ขึ้นรถเมล์หนึ่งต่อแล้วก็ขึ้นรถไฟสองต่อได้จ้ะพี่น้องค่ะ ไปไปกันจ้า ค่ะ ไปปิดบ้านไปกันพี่น้อง นี่ละจ้ะ ไอ้ ไปพี่น้องค่ะ รถกับมีแต่ไอ้ไปเอารถกันพี่น้อง <laughs> จ้ะ นี่ละค่ะ ไปรอรถเมล์ค่ะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้เราก็มารอรถเมล์แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เบิ่งดูรถเมล์จิมาจากโมง เออ stop เมนี่แหละค่ะ ป้ายรถเมล์ ไอ เก้าโมงสิบห้า เดี๋ยวก่อนเบิ่งดู มาทุกๆชั่วโมงบ่ โมสมสโกนะทั่ว บ้านนะฮะ หกโมงหกโมงเก้านะหกโมงถึงเก้าโมงเก้าโมง ถึงบ่ายสามทุกๆชั่วโมงได้จ้ะนี่จ้ะ ตอนนี้กะจี จากโมงละตอนนี้เดี๋ยวรถมาสิบโมงได้จ้ะ นี่นะคะพี่น้องค่ะ นี่ละตารางรถ มาตรงเป๊ะเลยจ้ะ มารอรถเมล์กันกับบ่ฮู้ว่าไอ้ รถจะมาจากโมงจ้ะพี่น้องค่ะ โดนแล้วบ่ได้ขึ้นรถเมล์ <laughs> มื้อนี้มาลุ้นกันเด้อจ้ะรถเมล์ว่าจิมาตรงเวลาหรือว่าเฮาจิมาตรงเวลาบ่นี่ค่ะสองหนุ่มตายายมายืนรอรถเมล์กัน เห็นว่าพี่น้องจ้ะ <laughs> ชีวิต นี่แหละค่ะชีวิตพี่น้องเอ้ยไปไปจิไปเมืองหลวงค่ะ มามายืนใต้ร่มมันสมอง มายืนใต้ห่มไอ้ทั่วมันสมองจ้ะพี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่ ทั่วมันสมองพี่น้องเอ้ย บ่แม่ไอ้ เต็มอยู่ ถ้ามันแก่แล้วก็ลอกก็นกก็เอาไปกินแล้วจ้ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ทั่วมันสมอง เบิ่งแล้วเบิ่งหน่วยมัน เห็นบ่ นี่ค่ะทั้งนี้ก็เห็นอยู่ นี่นี่ เบิ่งหน่วยมัน เบิ่งหน่วยมันพี่น้อง รถเมล์จะมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ มาแล้ว แอปมันบอกว่าอีกมาแล้วจะถึงแล้วนะจ้าพี่น้องค่ะ รอรถเมล์ รอไป บอกว่าหนึ่งนาทีจะจอดดูข้างทาง หนึ่งนาทีรถเมล์จะมาแล้ว Det app har sendt det. Det kommer nu. I min side.
Hvad siger du?
Uh, app fra bus F D C send nu. Det kommer nu. Bus der kommer nu.
Jeg er bare bange for, at vi ikke når toget.
Det tror det ikke nå tog. Vi venter for time mere.
Jeg ved ikke, skat.
Hæ?
Jeg kan ikke, jeg kan ikke lave om på planerne.
Nej.
Jeg følger rejseplanen.
Ja. Nej. <laughs>
Det var jeg sige det.
ยังมาเลยทีหลักเอ้ยรถเมล์น่ะ <laughs> มาถ่ายรถเมล์กันค่ะทุกคนค่ะ
Fandme heller ikke for tidligt.
มา แล้วค่ะ
Det er kun tyve minutter,
มา แล้ว
kun tyve minutter for sent.
วันหลังที่
tyve minutter for sent. Jeg til at spørge ham, hvordan fanden vi når toget.
<laughs>
Ja.
นายวีวาคิกปะเกียด มาแล้วค่ะ
Nej, vi har ikke kigget forkert.
มาแล้วค่ะรถเมล์ค่ะนี่เด้อจ้าพี่น้องค่ะ รถเมล์มาแล้ว
Træk armen ud.
มาแล้ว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  จอดแล้ว ขึ้นรถเมล์มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเด้อว่าจิทันรถไฟไอ้รอบหน้าบ่ถ้าบ่ทันก็รออีกหนึ่งชั่วโมงเด้อจ้ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะข้างทงไฮ่ทงนากะ รถเมล์กับพามันก็มีข้างทงไฮ่ทงนาเขากำลังจะได้เกี่ยวฝนมันตกใส่ลมระเนระนาดเมิดพี่น้องเบิ่งเด้อนี่แหละค่ะเมืองนอกก็คือบ้านนอกมันก็บ่แตกต่างจากบ้านเฮาอันนี้กองเฟียงเพิ่นกำลังม้วนไว้เด้อจ้ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะ ค่ะก็มายืนรอรถไฟกันพี่น้องจ้ารถเมล์ก็พาวนรอบนึงแล้วก็รอบกลับมาก็จะมาทันรถไฟพอดีได้จ้ะเพิ่นก็บ่ให้ตากฝนอากาศก็ฝนก็ตกหินหินหินพี่น้องเอ้ยหมดมือนี่แหละค่ะชีวิตการขึ้นรถเมล์มันก็สะดวกสบายค่ะแต่ว่ามันก็ต้อง มันลางเทื่อมันก็ยากจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะถ้ารถมีการผิดพลาดขึ้นมาเฮาก็บ่ทันเที่ยวรถไฟหรือรถเมล์อีกเที่ยวหนึ่งเฮาก็สิต้องรอไปเป็นครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะดงพงไพร <laughs> Hvad er det derovre? Stop.
Kommer derhen fra.
ค่ะ สถานีรถไฟก็จอดอยู่กลางป่านี่ล่ะพี่น้องค่ะ กลางป่าคักๆนี่ล่ะพี่น้องกะรถไฟก็ใกล้จิมาแล้วเนาะเขาก็ปิดกั้นทางถนนละก็รออีกจักแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ กลางป่าคักๆเด้อพี่น้องค่ะ สาวพิจิตรกับพ่อใหญ่ก็ยืนชิวๆตากฝนอยู่นี่ล่ะค่ะ เบิ่งฝนมันตกเด้อค่ะ พี่น้องค่ะบ่ได้มีแดดมื้อนี้แล้วก็ การที่จิ ไปรถของรัฐบาลหรือไอ้ของไอ้ บ้านเฮาคือเอิ้นอิหยังเนาะที่ว่ารถเมล์รถไฟเรือเมล์นั่นน่ะค่ะ ก็บางเทื่อมันก็ตรงเวลาเด้อค่ะ แต่ว่าถ้าโตใดผิดพลาดโตหนึ่งนี่เราก็สิต้องรอ สาวพิจิตรก็ประมาณนี้ล่ะค่ะสนุกสนานชิลๆนะคะแต่โดนแล้วก็อิหยังก็บ่สะดวกเท่ากับไปรถส่วนตัวที่เราสิใช้เพราะว่าถ้าเราไปทางใดมันก็บ่ต้องเสียเวลาหลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ประเทศเดนมาร์กก็คือกันเนาะประเทศเดนมาร์กการ การใน การการนั่งรถเมล์หรือรถไฟนี่ มันก็ ง่ายค่ะ แต่พี่น้องค่ะลางเทื่อมันก็เสียเวลาเนาะค่ะ ก็พวกเราก็รอกันอีกแป๊บหนึ่งนี่แหละค่ะก็นั่งรถไฟสองต่อไปฮอดเมืองหลวงจากบ้านพักตากอากาศของสาวพิจิตรเด้อค่ะ บ้านตักพักตากอากาศของสาวพิจิตรมันก็ติดทะเลแล้วก็ติดป่านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ชีวิตของคนมามาแล้วพี่น้องค่ะ กิ้งกือน้อยเรามาแล้วเห็นบ่จ้ะก็จิมีอยู่สองโบกี้สามโบกี้นี่แหละค่ะพี่น้อง มันก็สะดวกสบายพอนั่งรถไฟตัวนี้แล้วเราก็จะไปนั่งรถไฟฟ้าต่อเข้าจังหวัดเอ้ยเข้าเมืองหลวงเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะ การเดินทาง เดี๋ยวมาเบิ่งรถไฟไปเดี๋ยวเบิ่งในรถไฟเด้อค่ะว่า รถไฟมันจะมีสภาพแบบใดเราก็กดเลยลุงก็กดแล้ว เราก็นี่ค่ะก็เราก็เปิดเองโลด ก็เข้าไป เดี๋ยวจะให้เบิ่งข้างในเด้อค่ะว่าสภาพรถไฟเขาก็โอเคอยู่เด้อพี่น้อง เขาก็โอเคอยู่ ก็ที่ว่างก็เยอะแยะนะคะ มันไม่มีใครมาสัญจรมากมาย เก้าอี้ก็โอเคอยู่ จะเก่าๆนิดหน่อย แต่ก็สะดวกสบายนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ สาวพิจิตรกับเฮาบ่ต้องไปจ่ายเงินบ่มีคนมาตรวจตั๋ว แต่เขาก็มีบัตรเด้อค่ะ มีบัตร ก่อนที่เฮาจะขึ้นเฮาก็เช็คอินอยู่ข้างล่าง พอเฮาจะไปฮอดจุดหมายปลายทางเฮาก็เช็คเอาท์เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ ทางก็ การเดินทางก็เข้าป่าเข้าดงนี่ละผ่านป่าเห็ด ค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้กระโดดขึ้นมาขึ้นรถไฟฟ้าแล้วเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ อันนี้แหละค่ะรถไฟฟ้าเข้าเมืองหลวงเด้อจ้ะบ่ได้ถ่ายอีตอนจะขึ้นนะคะเพราะว่ามันบ่มีเวลาหลายนี่แหละค่ะ เขาก็จะเขียนว่าเป็นลงสถานีใดต่อสถานีใดเด้อค่ะ พี่น้องค่ะเบิ่งเบาะเลยก็ดีไซน์ไอ้โซฟาเลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ รถไฟ ไอ้ รถไฟฟ้านะคะ ต่อจากเมื่อกี้ที่มาจากป่าก็นี่เลย แบบนี้เลยนะคะ โซฟายังไอโซฟารถไฟนะคะ ที่นั่งรถไฟยังกระดีไซน์เลยนะคะ ไปพี่น้องค่ะเฮาก็นั่งไปจนจิฮอดไอสถานีรถไฟไอโกเปนฮาเกนนะคะ เมืองหลวงนี่แหละค่ะ จากป่าสู่เมืองหลวงนะคะ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ ค่ะลงรถไฟฟ้าได้ที่ไอสถานีไอ ศูนย์รวมใหญ่ของไอโกเปนฮาเกนนะคะ บ้านเราก็เรียกหัวลำโพงนะคะ ก็พอลงได้เขาก็ย่างข้ามถนนมาที่ไอ ถนนคนเดินนะคะ ก็ศูนย์รวมของ shopping center แล้วก็ห้างร้านต่างๆนี่ค่ะ แบรนด์บ่แบรนด์รวมกันอยู่นี่หมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะไผมีเงินหลายก็มาซื้อไปค่ะ หอบหอบแบรนด์ใหญ่แบรนด์น้อยนี่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ลักษณะก็จะเป็นประเภทนี้เด้อค่ะ แนมเป็นแบบนี้จากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งแล้วก็เดินกันอยู่อย่างนี้นะคะ ฝนมันตกค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นไอ้ บ้านเฮาเขาเอิ้นศาลากลางติพี่น้องไอ้อยู่นี่เขาเอิ้น Rådhuspladsen ค่ะ ก็ศูนย์รวมของข้าราชการเนี่ยค่ะ ตึกทำงานของข้าราชการนะคะ อยู่ที่โกเปนฮาเกนนี่ค่ะ ก็ มันจะอยู่ระหว่างกลางของ ตัวเมืองเลยนะคะ นี่เฮาก็สิย่างไปฝั่งใดก็ไปโลดค่ะ มีทุกสิ่งทุกอย่างคนก็ย่างพลุกพล่าน แต่บางกอกเฮามีคนหลายกว่านะคะ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งของไอ้ Walking Street พอเฮาย่างเสร็จแล้วเฮาสิพากันไปไอ้สวนสนุกนี่ก็เข้ามาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พากบ่ทันเข้ามาสวนสนุกแล้วค่ะ ก็สวนสนุกนี่มันก็จะอยู่ในเมืองอะค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ข้างๆกับไอ้ Walking Street นั่นแหละแต่เฮาย่างเลยออกมาหน่อยหนึ่ง มันจิติดกันไปหมดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้จะมีคอนเสิร์ตไอ้ สวนสนุกนี่อยู่ในโตใจกลางของไอ้โกเปนฮาเกนเลยเด้อค่ะ สาวพิจิตรกับพ่อใหญ่ก็พากันมาหากินอาหารกลางวันกันที่นี่ แล้วก็ รอดูคอนเสิร์ตกันตอนเย็น แล้วพร้อมกับ จองโต๊ะไว้ทานอาหารตอนเย็นด้วยนะคะ ในสวนสนุกนี้ นี่ค่ะ ก็มีดอกไม้ดอกลายงามไปหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะโรงแรมข้างหน้า ตึกขาวๆข้างหน้านี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มันจะเป็นไอ้โรงแรมที่มีราคาแพง เขาว่าราคาแพงที่สุดในโกเปนฮาเกนนะจ๊ะสำหรับคนที่มีตังค์ ไอ้เหลือใช้เหลือสอยเด้อจ้ะพี่น้องค่ะแค่สำหรับเฮาก็เบิ่งเบิ่งไปเถาะงามค่ะ สวนก็รอบไปหมดมีแต่งามๆเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ สาวพิจิตรก็ได้เอาแต่ของดีๆ เอาของงามๆมาฝากเด้อค่ะ ตั้งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้สาวพิจิตรแล้วก็สิมีคลิปต่อไปเด้อค่ะ เป็นคอนเสิร์ต เป็นคอนเสิร์ต ไอตอนค่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย